สวัสดีค่ะกลับมาพบกับ Answertarotoflove อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะผู้อ่านนะคะจะทำ random เกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์นะให้กับทุกคนเลยนะคะที่ได้มาเจอคลิปนี้นะคะ หัวข้อ random นะคะของวันนี้ก็คือมีเพียงคำว่ารักนะคะที่เขาอยากจะบอกกับคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคนคนนี้ ที่เขาอยากจะบอกรักคุณเนี่ยเขาเป็นใคร นะคะทำไมเขาถึงอยากจะบอกรักคุณนะคะ เขาสามารถบอกกับตัวคนเองได้ไหมนะคะ หรือว่าเป็นยังไงอะไรยังไงเมื่อไหร่ก็ตามนะคะ ยังไงขอให้ไพ่ได้หาคำตอบให้เรานะคะคำทำนายนะคะ ก็ยังคงเป็นแบบโดยรวมนะคะ อาจจะมีทั้งที่ตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ผู้อ่านก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า สิ่งดีๆจากคำทำนายตามหน้าไพ่นั้นนะคะ จะเกิดขึ้นจริงนะคะกับคุณทุกคนเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขของคุณทุกๆคนนะคะ แล้วก็อยากจะให้คุณรับเอาไปแต่พลังงานที่ดีพลังงานที่บวกนะคะ หากมีตรงไหนที่คุณฟังแล้วไม่สบายใจนะคะ ตัดทิ้งไปเลยค่ะ อย่าเก็บไปคิดให้มันวุ่นวายจิตใจนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาหาคำตอบไปพร้อมกันนะว่า คนคนนี้เขาเป็นใคร คนที่เขานะคะอยากจะบอกว่าเขารักคุณ นะ เขาเป็นใครอะไรยังไงกับคุณนะคะ 3ถ้วยเหรอ 10ไม้ Strength High Priest The Devil 7ดาบ โอเค คุณรู้จักเขาแล้วนะคะ เหมือนกับคุณได้เจอกันแล้วแหละ เขาอาจจะเข้ามาแบบว่าทางเพื่อน หรือมีการแนะนำให้ได้รู้จักกันนะคะ มีเพื่อนแนะนำให้รู้จักต่อๆกันมา เป็นเพื่อนของเพื่อน หรือคุณรู้จักกับเขาแบบเพื่อนก่อน ก่อนที่ความสัมพันธ์มันจะพัฒนากันไป ความรู้สึกคุณมันจะเพิ่มมากขึ้นนะคะ แต่ทีนี้ดูเหมือน <coughs> คนคนนี้เขาเป็นคนที่ขยันมากเลยนะคะ ขยันทำมาหากินมากนะคะ ขยันทำมาหากิน เป็นคนชอบเที่ยวชอบเดินทาง แต่การเที่ยวการเดินทางของเขานี่ไม่ใช่ว่าไปในที่อโคจรไปอะไรอย่างนี้นะคะ เดินทางท่องเที่ยวไปต่างจังหวัดไปเที่ยวเขาลูกเขาลูกนั้น ไปหน้าผาไปดอยไปทะเลไปอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยเขาชอบเดินทางท่องเที่ยวอย่างนี้นะคะ แล้วดูเหมือนเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์ด้วยนะ มีเสน่ห์รอบตัวเลย ดึงดูดเพศตรงข้ามอย่างมากนะคะ ด้วยโปรไฟล์ ด้วยความขยัน ด้วยฐานะนะคะแล้วมีคนเข้าหาเยอะด้วย หรือบางทีเขามีคนของเขาอยู่แล้ว นะคะ คนที่เคยพูดกับคุณ คุยกับคุณ ประเภทแบบมากกว่าเพื่อนอะแต่จะเป็นแฟนแล้วก็ยังกักอยู่ ทำไมต้องกักแบบมามาหายหายนะคะ เห็นเป็นพลังงานที่แบบมามาหายหายนะ ช่วงนั้นคุณกับเขาก็ อาจจะไม่ชัดเจนทั้งคู่นะคะ อาจจะไม่ชัดเจนทั้งคู่นะ ดูเหมือนว่าความรักแบบ เริ่มจากเพื่อนก่อนเลย แบบตอนแรกก็รู้สึกว่าเป็นพี่น้องกัน แบบคุยกันสนุกสนานเป็นเพื่อน พอไปไปมาๆแล้วมันไม่ใช่นะสิ คุณก็มีความ รู้สึกมากกว่าเพื่อนกับเขานะคะ ดูเหมือนว่าตัวคุณน่ะสารภาพไปแล้วแหละว่าคุณรักเขา นะคะ คุณได้บอกเขาไปแล้ว แล้วเขาก็รู้ และไม่ใช่แค่เขารู้อย่างเดียว เขาก็มีความชอบคุณด้วย มีความรัก ให้กับคุณด้วยเช่นเดียวกัน แต่ทำไมดูเหมือน ต่างคนก็ต่างมีใจให้กัน ทำไมความสัมพันธ์มันยังไม่ไปไหนอะนะคะ ดูจากไพ่ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวจะมีเสียงแมวนะคะ แทรก เสียงหมาบ้าง เสียงเครื่องบิน นะคะ เดี๋ยวจะมีแทรกขึ้นมาตลอดนะคะ เป็นระยะระยะนะ แล้วทีนี้ ผู้อ่านว่าไพ่นะชัดเจนนะ ว่าคุณทั้งสองมีใจให้กันและบอกรักกันแล้ว แต่ทำไมความสัมพันธ์นี้มันยัง อยู่เฉยๆล่ะ หรือห่างกันไปแล้ว เดี๋ยวดูก่อนนะคะ Temperance มีการเปลี่ยนแปลง ผู้อ่านมองว่าใครบางคนมีคนของเขาอยู่แล้ว หรือตัวคุณเองนั่นแหละที่มีคนของคุณอยู่แล้ว แต่คุณก็มาชอบกัน เอารักต่างวัยด้วย มันมีทางเลือก เป็นความรักที่มีทางเลือก ใครบางคนมีครอบครัวแล้วนะคะ โอเค ชัดเจน พ่อม่ายแม่ม่ายได้เลย อาจจะมีครอบครัวแล้ว รู้แล้วทำไมถึง ความสัมพันธ์ถึงยังไม่พัฒนาไปไหนถึง คุณก็ยังห่างกับเขาอยู่ ตัวคุณห่างกันนะ แต่ใจคุณสื่อถึงกันนะคะ มีบ้างไหมคะ คนในลักษณะเนี้ย แต่คนคนนี้เขาไม่ได้ทำร้ายคุณนะ เขาไม่ได้ทำร้ายร่างกายคุณ เขาไม่ได้ทำร้ายจิตใจคุณนะคะ เพียงแต่ถ้าถามว่าสถานะแฟนยังมีให้กันไหม มันยังมีไม่ได้ เพราะว่าตัวเขาเองเขารู้ตัวแล้ว นะคะ ว่าเขารักคุณ แต่เขามีคนอื่น เขามีคนของเขาอยู่ หรือตัวคุณนั่นแหละ มีคนของตัวของคุณอยู่ คุณก็เลยไปต่อเขาไม่ได้ คุณมีครอบครัวแล้ว หรือเขามีครอบครัวแล้วนะคะ ถ้าอายุเนี่ย ถ้ามองว่าห่างกันยังไง ห่างกันประมาณ 7 ปีขึ้นไปได้นะคะ แล้วก็มากขึ้นไปประมาณ 10-20 ปีได้นะคะ คุณคิดถึงกันมากเลยนะ สถานการณ์ตอนนี้ คือหรือพลังงานตอนนี้นะคะ เขามองดูว่ามันยาก เขากลัวว่า มันจะไม่รอด ถ้าใครฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีคนของตัวเองอยู่แล้ว นะคะ ถ้าเกิดว่าเขาไม่มี แต่คุณมี เขาอยากจะชัดเจน แต่คุณก็ไม่ take action นะ ช่วงนั้น มันจะเป็นเหมือน อีกคนวิ่งไล่ อีกคนหนี แล้วก็มาสลับกัน พอเขาวิ่งหนีคุณกลับวิ่งไล่อะไรเงี้ย มันก็เลยไม่ลงตัวสักทีนะคะ ทีเนี้ยพอมันมีการเปลี่ยนแปลงนะคะเขาเป็นคนที่ย้ายที่อยู่บ่อยนะ เขาอาจจะมีบ้านหลายหลัง ไม่ใช่ว่าเมียหลายคนนะคะ บ้านที่อยู่อาศัยอะ เพราะว่าด้วยโปรไฟล์นะคะของเขาอะที่ดูตอนเนี้ย เขาเป็นคนที่มีความมั่นคงพอสมควร ถ้าเป็นเด็กกว่าคุณเยอะ เขาก็เด็กแค่อายุอะค่ะ แต่วุฒิภาวะเขาสูงนะคะ เขามีพร้อมหมดทุกอย่างแล้ว บางทีอาจจะมีลูก มีภรรยา มีสามี มีอะไรอย่างนี้แล้วด้วยซ้ำ นะคะ ย้ายที่อยู่บ่อยยกตัวอย่างเขามีบ้านที่กรุงเทพหลังนึงที่ต่างจังหวัดหลังนึงอะไรอย่างเงี้ย ไปไปมาๆนะคะ มันมีการโยกย้ายบ่อยๆ งานเขาเป็นงานอันนี้นะ งานส่วนตัวนะคะ ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ ชัดเจนนะ เขาและคุณคิดเลยนะว่า ทั้งสองคือคนที่ใช่ของกันและกัน นะคะ แต่มันอาจจะ ถูกคนน่ะ แต่ผิดที่ผิดทางผิดเวลาไปอะนะคะ มาช้าไปอะ เจอกันช้าไป มันยากนะ เปิดมา10ไม้เลยอะ คือความสัมพันธ์นี้มันยาก มันต้องใช้ความอดทน โคตรๆนะคะ มันต้องอดทนรอ บอกเลยนะคะ รู้แหละ ต่างฝ่ายต่างรู้ว่ามันยาก แต่ ยังมีใจให้กันไม่เลิกนะคะ ยังตัดกันไม่ขาด The Devil ขึ้นเนี่ยคุณตัดกันไม่ขาดนะ ยังไงคุณจะได้กลับมาเจอกันอีกแน่นอนนะคะ หรือสำหรับบางคนคุณยังไม่ได้ห่างหายกันไปไหนด้วยซ้ำ ยังติดต่อกันอยู่ ให้คุณรู้ไว้เลยนะคะ ว่าคนพลังงานลักษณะเนี้ย ถ้ามีอยู่ในชีวิตคุณอ่ะ เขารักคุณ นะคะ และคุณก็รักเขามากๆด้วย คุณและเขารักกัน นะคะ เขาอยากจะบอกว่าเขารักคุณนะ ชัดเจนนะคะไพ่ ทีนี้มันมีแต่ความคิดถึงให้กันตลอดนะคะ มีความคิดถึงห่วงหาอาทรให้กันตลอด อยากจะมอบความรักให้แก่กันและกัน แต่มันติดอยู่แค่เส้นบางๆแค่นั้นเองนะคะ ในเมื่อตัวเขาก็มองแล้วว่ามันไม่ถูก หรือว่าตัวคุณก็มองแล้วว่ามันไม่ถูก มันไม่ได้นะคะ คุณก็เลยเลือกที่จะถอย คุณและเขาก็เลยเลือกที่จะถอยออกมานะ เพราะว่าคนที่มีอยู่ก่อนแล้ว ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายใด คนคนนั้นเขาไม่ผิด เขาไม่รู้นะคะ แต่ดีนะที่คุณเลือกที่จะถอยออกมา แต่สายใยของคุณมันยังอยู่ คุณยังตัดกันไม่ขาด เพราะ The Devil ขึ้นมาเลยนะ ขึ้นมาเลย นะ คงจะรักและคิดถึงกันมากๆนะคะ แต่มันไม่ใช่ช่วงเวลาที่ถูกต้องนะ อาจจะมาเจอกันช้า เดี๋ยวขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์หน่อยค่ะ รอคอยนะคะ ต่างคนต่างรอคอยกันนะ ว้าว The Star ทั้งรอคอยทั้งมีความหวังเลยนะ คุณก็หวังว่าจะได้เป็นครอบเป็นครัวกับเขา นะคะ หวังว่าจะได้ลงหลักปักฐานกันนะคะ สักวันหนึ่งถ้าเมื่อถึงเวลาของเรา ผู้อ่านเชื่อว่ามีหลายคนนะที่เข้ามาดูและพลังงานอย่างเงี้ย คุณรู้สึกว่าคนคนนี้ใช่ แต่มันยังไม่ใช่ช่วงเนี้ย คุณรอได้ คุณรอได้แล้วคุณก็คิดว่าเหมือนในไพ่บอกอะคุณรอได้นะ คุณทั้งสองคนรอได้ มันดีมากเลยนะที่คุณไม่ทำลายชีวิตรักของใครหรือว่าทำลายครอบครัวของใครนะคะ คุณถอยออกมาแล้วคุณรอได้ คุณก็หวังว่าสักวันหนึ่งถ้ามันเป็นวันของเราจริงๆ วันนั้น จะไม่ยอมปล่อยให้เขาหลุดมือไปอีกแล้วนะ อะไรประมาณเนี้ยนะคะ ฉันรอได้ไม่เป็นไร อะไรอย่างเงี้ย เนี่ยเห็นไหม รอคอยอ่ะ รอแล้วรอว่าสักวันมันจะมีการปลดปล่อยอ่ะ นะ หาทางอยู่นะ ยังหาทางติดต่อสื่อสารกันอยู่นะคะ คิดมากคิดหนักนะคะ รอคอย เดี๋ยวจะมีการเดินทางมา แนวโน้มความสัมพันธ์ขึ้นดีนะ ผู้อ่านพูดเลย แต่มันจะมีบางช่วงเวลาที่คุณคิดถึงเขามากๆ หรือเขาอ่ะคิดถึงคุณมากๆ แล้วมันทนไม่ไหว มันเจ็บปวดนะคะ ว่าไม่ได้อยู่กับคนที่เรารัก นะ ต้องใช้เวลานะคะ คือแนวโน้มความสัมพันธ์น่ะดีมาก ทั้งสองฝ่ายต่างรอคอยกัน ต่างรอคอยการเป็นอิสระและที่จะได้กลับมาหากัน มาหวังว่าจะได้เป็นครอบเป็นครัวลงหลักปักฐานแต่งงานกัน รอวันปลดปล่อย รอวันเป็นอิสระนะคะ เนี่ยเหมือนคุณทั้งสองอะรอให้อีกแบบว่าอีกฝ่ายหนึ่งคือหมดสิ้นภาระ หมดสิ้นวาระจากคนของเขา อะไรอย่างเงี้ย ปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระนะคะ จะได้ออกจาก ไพ่ของคุณนะคะ แนวโน้มของคุณและเขาเนี่ย แนวโน้มในความสัมพันธ์นะคะ มันขึ้นมาดี มันขึ้นมาว่าต่างคนต่างรอกัน ต่างคนต่างรอคอยการเป็นอิสระ การที่จะได้กลับมาอยู่ด้วยกัน มาหากันอีกครั้งหนึ่งนะคะ จะได้ไม่เจ็บปวดเสียใจนะคะ และเขาก็ไม่อยากให้ใครเจ็บปวดเสียใจด้วยนะคะ แล้วคุณก็ไม่อยากจะทำร้ายใครด้วยนะคะ มันเป็นไพ่แบบว่า มันไม่ใช่ว่าคุณรอฝ่ายเดียว เขาก็รอว่าสักวันหนึ่งจะใช่คุณที่เป็นคู่ชีวิตที่อยู่กับเขาจนแก่จนเฒ่านะคะ แต่เขาไม่ได้เลือกที่จะทิ้งฝ่ายนั้นมานะ และตัวคุณถ้าเกิดว่าตัวคุณเป็นคนมีครอบครัว คุณก็ไม่ได้เลือกที่จะทิ้งคนของคุณไปหาเขานะ เพราะว่าคุณรู้ว่าอะไรควรไม่ควรนะคะ ไพ่นะ ไพ่มันไม่มีการแบบว่าแทรกหรือแย่งชิงใครมาเลย หรือว่าต้องหนีไปอะไรเงี้ย มันไม่มีอย่างนั้น มันมีแต่การรอคอยเกิดขึ้นและความหวังนะคะ ทำหน้าที่วาระของตัวเองให้ดีที่สุด รอว่าสักวันหนึ่งเราทั้งสองคนจะได้กลับมาเจอกัน มาอยู่ด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ทีนี้การรอคอยครั้งนี้มันต้องใช้เวลา มันต้องใช้เวลาเป็นอย่างมากเลยนะคะ แต่วันเวลาเนี่ยมันเป็นคลิปแรกที่ผู้อ่านทำแล้ว ช่วงนี้เข้าพรรษาหรือออกพรรษานะคะอาจจะมีเสียงพลุนะคะที่เขาจุดนะคะแทรกเข้ามานะ การรอคอยนะคะในวันเนี้ยในหัวข้อเนี้ยที่ทำเนี่ยมันเป็นครั้งแรกคือการรอคอยที่ อาจจะไม่ได้รู้สึกเจ็บปวดเสียใจเท่าไหร่นะคะมีบ้างที่แบบว่าคิดถึงแล้วมีน้ำตาเพราะว่าไม่ได้อยู่ด้วยกันเราอยู่ด้วยกันไม่ได้นะคะมันไม่ถูกต้องนะคะมันไม่ควรอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ผู้อ่านบอกเลยนะว่าขอชื่นชมจริงๆนะเพราะว่าไพ่น่ะ มันไม่มีเลยว่าคุณจะพยายามไปแทรกระหว่างใครหรือเป็นตัวแปรให้ใครเลิกกัน นะคะ ทั้งคุณและเขาอ่ะ ต่างที่แบบว่ามีความคิดที่ดีมากนะคะดำรงตนอยู่ในศีลในธรรมนะคะเนี่ยผู้อ่านขอชื่นชมนะ แต่คุณเชื่อไหมว่าถ้าถึงวันนั้นของคุณคุณจะเป็นผู้หญิงที่มีความสุขที่สุดและผู้ชายที่มีความสุขที่สุดคุณจะได้อยู่กับคนที่คุณรักเมื่อถึงเวลาของคุณผู้อ่านเชื่อว่าคุณรอไม่นานนะผู้อ่านอาจจะไม่รู้ได้ว่า เขาจะเลิกกันหรือจบกันจากตรงนั้นจากวาระเก่าๆของเขาตรงนั้นเพราะอะไรเหตุผลอะไรจากการที่เป็นอิสระหรือคุณจะเป็นอิสระจากคนเก่าๆของคุณวาระเก่าของคุณเพราะอะไร แต่มันมีช่วงนั้นในชีวิตของคุณนะคะ ที่คุณจะได้หวนคืนมาพบเจอกับคนคนนี้นะคะแล้วก็ได้ยินคำว่ารักจากปากเขาด้วยตัวของคุณเองนะคะ เขารักคุณจริงๆนะ เขาอยากจะมีคุณในชีวิตเขาคิดว่าคุณน่ะคือแม่ของลูกของเขา แล้วคนคนนี้เขา support ดูแลคุณได้ตลอดชีวิตเลยนะไม่ว่าจะยามสุขยามทุกข์นะคะเขาสามารถดูแลคุณได้นะคะช่วยเหลือ support คุณได้นะคะทุกอย่าง และเขาก็ไม่ใช่คนเห็นแก่ตัว เขาเพียบพร้อมหมดทุกสิ่งทุกอย่างเขาสามารถรักและดูแลผู้หญิงคนหนึ่งได้ตลอดจนตลอดชีวิตของเธอหรือรักและดูแลผู้ชายคนหนึ่งได้ตลอดชีวิตของเขานะคะด้วยความรักที่เขามีด้วยชีวิตที่เขามีเพียงแต่วันเวลาตรงนี้มันไม่ใช่ perfect timing ของคุณและเขานะคะ ผู้อ่านอยากจะให้คุณเข้าใจตรงนี้แต่ผู้อ่านเชื่อว่าคุณเข้าใจเพราะดูจากไพ่แล้วคุณไม่มีความทุกข์ คุณไม่มีความทุกข์อะไรเลยหมายถึงว่าโอเคคุณรักคนคนนี้ถึงคุณจะไม่ได้ครอบครอง แต่คุณก็รู้สึกขอบคุณว่าเนี่ยแหละคือรักแท้ของฉัน คนคนนี้แหละคือรักแท้ของฉันนะคะขอบคุณนะที่ทำให้รู้ว่ารักแท้คืออะไรผู้อ่านเชื่อนะว่าคนที่มาดูดวงน่ะใช้กฎแรงดึงดูดเป็นเกินครึ่งของผู้ติดตามในช่องของผู้อ่านนะคะเพราะว่าพลังงานของเราถ้ามันคล้ายๆกันจะดึงดูดกันนะคะ ใช้กฎแรงดึงดูดเป็น ฝึกขอบคุณเป็น คุณอยู่ได้ด้วยตัวของคุณเอง และอยู่ได้ด้วยแบบว่าในโซนของคุณ ใน safe zone ของคุณ หรือว่าในแบบว่า คุณมีความสุขได้อะถึงคุณจะไม่ได้ครอบครองเขาตอนนี้ แต่ใจลึกๆแล้วคุณรู้ว่าใช่เขาอะนะ คุณรู้ว่ายังไงก็ต้องเป็นคนคนนี้นะคะ คุณไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวมันจะมีวันนั้นของคุณอย่างแน่นอนนะคะ วันที่คุณได้กลับมาเจอกันกับคนที่คุณรัก คนคนนี้ คนที่อยากจะบอกว่ารักคุณมากที่สุดตอนเนี้ยนะคะ คุณจะได้เจอกับเขาแน่นะ คุณจะได้ยินคำว่ารักจากปากเขาแน่นอน และได้ยินไปจนตลอดชีวิตของคุณเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันต่อ การกลับมาของเขานะคะ และคุณอ่ะ มันจะต้องแบบว่าชัดเจนนะคะ เขาจะชัดเจนกับคุณมากๆนะ คือชัดเจนจริงจัง จริงจัง แล้วก็จริงจังนะ บอกเลยนะคะ เนี่ย The Hermit นะ ต่างคนต่างจิตใจเป็นสุขร่มเย็นแล้วแหละนะคะ ความสุขความหวังนะมันจะมาถึงนะคะ คุณไม่ต้องห่วง อาจจะมีบ้างนะ ช่วงเวลาที่เบื่อหน่ายนะคะ อาจจะมีช่วงเวลาที่เหงาๆบ้าง แต่ไม่เป็นไรนะ The Lover อยากจะบอกอะไรนะคะ The Lover อาจจะบอกว่า โอเค ความรักครั้งนี้ไม่ต้องห่วงนะ ถ้าเขาเป็นของของคุณยังไงเขาก็เป็นของของคุณนะคะ คุณเห็นไหม ระหว่างคุณและเขาอ่ะ มันมีสายใยที่ไม่สามารถไปไหนจากกันได้เลย เหมือนสังเกตดูสิ เหมือน The Devil ไพ่2ใบนี้เหมือนกันนะคะ The Devil ก็อยู่ตรงกลาง แต่ตรงเนี้ย ตอนที่คุณพบเจอกันคุณเป็น The Devil ใช่ไหม ไพ่เป็น The Devil เกิดขึ้น พบเจอกันไม่ได้อยู่ด้วยกัน ไม่ได้ครอบครองกัน ไม่ได้มีเขาอยู่เคียงข้างชีวิต อยู่เคียงข้างกาย ไม่เป็นไร พอช่วงเวลาสำคัญของคุณน่ะ ช่วงเวลาที่มันมาถึงคุณแล้วอ่ะ จากที่ The Devil อ่ะ มันเปลี่ยนเป็นอะไรคะ เทพ เป็นองค์ทวยเทพ เป็นพระเจ้า เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ท่านนำทางคุณทั้งสอง ยังไงก็จะได้กลับมาเจอกัน และจะได้อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขแน่นอน เวลาคุณรักกัน คุณรักกันมากนะ คุณรักคุณหลงกันมากๆนะ คุณและคนคนนี้นะคะ เนี่ยคุณเห็นไหม พลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยชะตาชีวิตเมื่อถึงช่วงเวลาของคุณ เนี่ย ตอนเจอกันเป็น The Devil อ่ะ แล้วก็ไม่ได้อยู่ด้วยกันนะต้องพรากจากกัน แต่มันยังมีเยื่อใยอยู่ ด้วยความเข้าใจนะคะ พรากจากกันแต่ไม่เป็นไรคุณก็เข้าอกเข้าใจกันดีนะ เนี่ย เห็นไหม พอถึงช่วงเวลาที่ดีของคุณอ่ะ perfect timing มาถึงนะคะ เนี่ย จาก The Devil ก็กลายเป็นองค์ทวยเทพทันทีนะ เห็นไหม เดี๋ยวเขาก็จะเดินทางมาหาคุณเองนะคะ โอเค อันเนี้ย10ดาบเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยนะ ทุกอย่างมันต้องจบแน่นอนนะคะ จบแน่นอนกับสิ่งลบๆร้ายๆกับการถูกทรยศหักหลัง คุณไม่ได้ทรยศหักหลังกันนะคะ ถ้าคุณโดนถูกทรยศหักหลัง10ดาบมันต้องขึ้นที่ตอนหาพลังงานตอนสภาวะของคุณแน่นอนนะคะ คุณไม่ได้ถูกทรยศหักหลัง เพราะว่าเมื่อคุณรู้แล้วก็โอเค คุณก็ถอยมานะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกัน10ดาบอยากจะบอกอะไร เขาอยากจะมาหาคุณใจแทบขาดนะคะ เขาใจร้อนมากๆนะ อย่ารอการเป็นอิสระ เห็นไหมคะ The Fool นะคะ รอการเป็นอิสระ อุ้ย ไพ่หล่นแป๊บนึงนะคะ ขอเก็บก่อน The Victory ค่ะ ที่หล่นลงไป 6 ไม้นะคะ ชัยชนะอยู่ในมือคุณนะ ความรักที่คุณต้องการนะคะ เขาจะเดินทางมาหาคุณอย่างแน่นอนนะคะ ชัยชนะอยู่ที่มือคุณ คุณใจเย็นๆรอได้เลยนะคะ ต่างคนต่างแยกย้ายไปเติบโตนะ เมื่อถึงเวลาของกันและกัน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านจะผลักคุณทั้งสองมาเจอกันอีกแน่นอนนะคะ เมื่อถึงวันเวลานั้นนะคะ ทั่วฟ้าจบ ทั่วฟ้าทั่วอะไรอย่างเงี้ย เขาเรียกอะไรอ่ะ ประมาณว่า แม้แต่องค์อินลอยลงมา ก็แยกคุณทั้งสองไม่ได้เลยอะ เมื่อถึงเวลาของคุณ ไม่มีอะไรต้านคุณได้นะ เมื่อถึงเวลาของคุณ แต่ถ้ายังไม่ถึงเวลาของคุณน่ะ ยังไงมันก็ไม่ได้ คุณสังเกตดูไหมล่ะ ใช่ไหมล่ะคะ ไม่ใช่แค่คู่ของคุณหรอก คู่ของคนอื่นก็เป็น รักกันจะเป็นจะตายเดินสวนกันอยู่ทุกวัน ทำไมไม่เคยทักเคยทายกันบ้างเลย แต่พอเดินผ่านเวลาผ่านไป พอถึงเวลาที่ต้องได้มาเจอกัน เมื่อโชคชะตากำหนดให้ได้มาเจอกันนะคะ เห็นกันในรูปแค่นั้นแหละ ก็ยังหลงรักกัน เห็นกันในโซเชียลก็ยังรักก็ยังชอบกันเลย แต่พอเดินสวนกันหรืออยู่คนละบล็อกคนละซอยเนี่ย แทบไม่ได้คุยกันเลยนะ อยู่ใกล้ๆกันยังไม่รู้เลยว่าอยู่แถวนี้อะไรประมาณเนี้ยนะคะ ก็นี่แหละค่ะ มันคือโชคชะตานะ เนี่ยแหละค่ะ คือคนที่เขาอยากมีเพียงคำว่ารักเนี่ย ที่เขาอยากจะบอกกับคุณ ก็คือคนคนนี้แหละ เขารักคุณจริงๆนะ บางทีโชคชะตาวันเวลานะคะ มันอาจจะไม่อำนวยนะคะ ให้คู่ของคุณได้สุขสมหวัง ยังไงผู้อ่านขอเป็นกำลังใจให้มากๆนะคะ ในความรักที่มันจะต้องมีจุดหักเหหรือจุดเปลี่ยนแปลงอะไรนะคะ แต่ถ้าคุณเข้าอกเข้าใจกันผู้อ่านก็ดีใจด้วยนะ ถ้ามาถึงเวลาของคุณแน่นอนคุณจะได้อยู่ด้วยกันนะคะ อย่างแน่นอนอย่างมีความสุขนะ เดี๋ยวเรามาดู Whisper of Love นะคะ ท่านอยากจะบอกหรือแนะนำอะไรในความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้คะ แต่ผู้อ่านมองว่าดีนะ ไม่มีอะไรเสียหายเลย Have faith เห็นไหม นางฟ้าองค์ทวยเทพก็ยังบอกเลยว่า มีศรัทธาเข้าไว้นะ มีศรัทธาเข้าไว้นะคะ ในความรักครั้งนี้ อะไรเอ่ย You are limitless นะคะไม่มีที่สิ้นสุดหรอกความรักของคุณกับเขานะคะ You can do anything you should นะคะคุณเป็นได้ทุกอย่างเนี่ยคุณทำได้ทุกอย่างอย่างที่คุณอยากจะทำอย่างที่คุณอยากจะเป็นนะคะ โอ้คุณเห็นไหมเนี่ย คุณเห็นภาพนี้ไหมผู้อ่านชอบภาพใบนี้มาก เนี่ยมันจะมีวันนั้นของคุณนะ วันที่เขาต้องมาคุกเข่า แล้วก็จุ๊บที่มือของคุณอะนะคะ เหมือนขอแต่งงานน่ะนะคะอุ้ยเลิศอะนะ ทีนี้ขอดู Romance Angel นะคะ ว่าท่านอยากจะบอกอะไรกับเราทุกคนนะคะ อุ้ย Wedding อุ้ยดีใจด้วย ดีใจด้วยนะคะสำหรับคนที่ได้มาดูคลิปนี้นะ ขอให้คุณรับพลังงานดีๆไปนะ ขอให้คุณได้แต่งงานกับคนที่คุณรักนะคะ กับเขาคนนั้นของคุณ กับเธอคนนั้นของคุณนะคะ หูยดีใจด้วย It's safe for you to love มันปลอดภัยที่จะรักนะ พอแล้วนะ ไม่เปิดแล้วนะ ไพ่มันดีมากแล้วนะคะ Let's go of control issue อะไรที่มันควบคุมไม่ได้คุณปล่อยไปก่อนเห็นไหมอะไรที่เราควบคุมไม่ได้คุณปล่อยให้มันเกิดไปเถอะ เมื่อมันมาถึงเวลาของเราอะไรก็ห้ามเราไม่ได้นะคะผู้อ่านขอให้คุณโชคดีนะผู้อ่านก็จะรับทุกคำทำนายดีจากหน้าไพ่อย่างนี้เช่นเดียวกันนะคะขอให้คุณโชคดีนะสำหรับคนที่ได้เข้ามาดูคลิปนี้สุขสมหวังในความรัก กับคนที่คุณรักและคนที่คุณปรารถนานะคะ ฝากกดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งกดถูกใจด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจที่สำคัญให้กับผู้อ่านได้ทำคลิปวิดีโอดีๆต่อๆไปนะ เจอกันใหม่ในหัวข้อหน้าในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ